สวัสดีครับวันนี้นะครับ Paisarn Technic นะครับจะมาให้ดูวิธีการถอดนะครับ เพื่อเปลี่ยนนะครับวิทยุเดิมนะครับของรถ NISSAN นาวาร่าปี ศูนย์เจ็ด จนถึงปี สิบสอง นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับวิทยุเดิมรุ่นนี้ส่วนใหญ่ก็จะเสียแล้วนะครับแล้วก็เป็นวิทยุเล่นที่เล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ อันนี้ลูกค้าก็อยากจะเปลี่ยนนะครับแล้วนี้เราก็มาดูวิธีการถอดนะครับถอดยังไงวันนี้นะครับถอดโดยช่างเซียนของเรานะครับมือหนึ่งเลยนะครับอ่านะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับชิ้นแรกนะครับใช้ตัวงัดแงะช่วยหน่อยนะครับ
แน่นมาก
ใช้เกลียวปล่อยตัวหนึ่งนะครับ โยกมาเลยนะครับหยุดหลุดมาทั้งโยงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ กดปลั๊กนะครับปลั๊กตัวนี้มีเคล็ดลับนิดนึงนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวพี่เจนกดให้ดูอีกที อ่ามันมันจะมีตัวตัวล็อกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับต้องปลดตัวนี้ออกก่อนนะครับปลดตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ปลั๊กอีกตัวนะครับ จะมีปลั๊กทั้งหมดนะครับที่ออกมานะครับสามชุดด้วยกันนะครับแล้วก็เอาหน้ากากมาได้แล้วนะครับ ครับ น็อตสี่ตัวนะครับแล้วก็ถอดออกมา ครับกดปลั๊กตัวหนึ่งครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดสองชุดด้วยกันปลั๊กเสาอากาศจะเป็นรุ่นใหม่นะครับเวลาที่เราเปลี่ยนวิทยุเราจะต้องใส่ปลั๊กตัวใหม่เข้าไปตัวหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับอ่านะครับ ผมแนะนำเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไปปลั๊กเสาอากาศนะครับ เวลาไปซื้อบอกของ NISSAN นาวาร่านะครับ เอ็น หก นะครับก็จะใช้ได้เลยเสียบเข้าไปแบบแบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะไม่มีสายกาวมาให้นะครับแนะนำให้ลงหาที่ลงกาวใหม่เส้นหนึ่งนะครับงั้นใช้กาววิทยุเดิมอาจจะไม่ค่อยพอนะครับ คุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับเพราะว่านะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับมันจะเปลี่ยนเองได้ไม่ยากเลยนะครับ พระเทปที่เราใช้เป็นพระเทปผ้านะครับกันความร้อนทนความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็เวลาที่โดนความร้อนจะไม่ค่อยละลายนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับถอดน็อตนะครับเดิมของเขานะครับสี่ตัว ครับ เอาออกเลยนะครับ จับของเดิมมาใส่นะครับ ตำแหน่งเดิมที่ถอดนะครับให้จำไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มาจับมาจับกับตำแหน่งเครื่องใหม่นะครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็ตั้งไม่ยากนะครับรุ่นนี้ตั้งขาไม่ยากนะครับ ขาล็อกเดิมนะครับย้ายมาก็ก็มาใส่เครื่องใหม่แบบนั้นนะครับในตำแหน่งที่ใกล้เคียงของเดิมนะครับ อ่าครับเดี๋ยวเราก็มาเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ อันนี้คือเสียบปลั๊กนะครับ อันนี้เขาใส่จอนะครับ Alpha Acoustics นะครับรุ่น เอ แอล สอง เอ แอล พี สองหนึ่งหกนะครับ เป็นจอขนาด หกจุดสองห้า นิ้วนะครับหรือว่าตัวเครื่อง เจ็ด นิ้วครับแต่ว่าหน้าจออาจจะเล็กลงนิดนึงนะครับ ครับแล้วเราก็ใส่สายกาวตามหลังไปนะครับ ใส่แล้วครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเครื่องมันติดไหมใช้ได้ไหมนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงบอกนะครับว่ารถ NISSAN นาวาร่าแคปนะครับหรือว่าสี่ประตูที่เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับติดตั้งเองไม่ยากเลยนะครับ อ่านี่ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาหน้ากากนะครับมาประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการใส่จอนะครับรถ NISSAN นาวาร่านะครับ รุ่นปี ศูนย์เจ็ด จนถึงปี หนึ่งสอง นะครับ ติดคุณสามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ดูตาม YouTube เราก็สามารถติดตั้งเองได้นะครับหรือว่านะครับ เอ่อไปให้ช่างติดตั้งนะครับ ก็ไม่ยากนะครับบางทีไม่ต้องกังวลใจนะครับในเรื่องของส่วนต่างๆนะครับ โดยเฉพาะนะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เวลา สั่งซื้อสินค้ามาก็อยากให้ใช้เป็นปลั๊กตรงรุ่นและปลั๊กเสาอากาศนะครับ จะได้ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟนะครับ แล้วก็สะดวกสบายด้วยนะครับ อาจจะเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ทุกอย่างลงตัวดีนะครับ ครับ เรียบร้อยสวยงามแล้วนะครับ ครับ ก็ขอให้ได้ฟังคุณนะครับ จากเรา Paisarn Technic นะครับ โดยผมยังหวนและก็ช่างเซียนนะครับ วันนี้นะครับก็มีสาระดีๆนะครับ มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ ในการติดตั้งจอแบบง่ายๆนะครับด้วยตัวเองนะครับ ถูกใจกด ซับสไครบ์ นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ จาก Paisarn Technic หนองแคสระบุรีครับ สวัสดีครับ